ไปไปดูลิเกกัน
ไปแม่
เออไป
แต่ข้าเดินไม่ไหวยังไงต้องให้ข้าขี่คอไอ้ไทยมันลาดขาข้าเนี่ย
อ่ะไอ้หนูใช่แม่ให้ขี่คอไปดูลิเกยังไงตัวหนูขนาดนี้แล้วถึงไปลงลิเกพอจะถึงนะหลังหัก
เอาแล้วก็จะไปยังไงก็เดินไม่ไหวอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจัดการให้นะนะแล้วพ่อไปไหนเนี่ยไอ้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 ทอน
เมียคือดวงใจหญิงอื่นทั่วไป กำไรชีวิต ชายไม่เจ้าชู้งูไม่มีพิษ
ร้องบอกชีวิตตัวเอง
เสือ ไม่มีลายตายเสียดีกว่า
ไอ้นี่พ่อไอ้นนลูกใช่ไหมเนี่ย กูเริ่มจะเข้าใจแล้ว
เอ๊ะ
พ่อ
เอ้ย เรียกอะไร
ไอ้แก มาใกล้ๆกูแน่ๆไอ้แก
โอ้โหเย
โอ้โหขึ้นเค้กทั้งวันมึงขึ้นเค้กทั้งวันยัดหาตะขาจดเช้าจดเย็นเนี่ยโตจนหัวงอกหัวอะไรอยู่แล้วมึง
เย
แม
ก็ยังไม่นึ่ กอีกแล้วแดกแล้วมันไม่ดี
เอ้ย กูเข้าดีกว่าวะ
แม่นะไม่รู้จักบาปจากกรรมเรียกผัวนะเขาก็เรียกพี่เรียกไอ้เรียกไอ้แก่อย่างนั้นอย่างนี้
และดูสิมันแก่จริงป่ะมันยัดหาเราทั้งวันทั้งคืน
เออ อ่ะก็นี่ขนาดคนเขาว่ากินเหล้าอ่ะมันก็ต้องแก่ไว้อะแกไม่กินทำไมแกง่อมขนาดนี้วะ
ฮะ
<laughs> ฮะ
แม่เขาเลิก
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะทรพี
แล้วพ่อ
ไอ้หนู
เดี๋ยวจะเตะพ่อ
ไปไกลๆกูเลยพ่อเดี๋ยวว่าหลงโดนกูเข้า
ไม่ไม่ได้ว่าลูกว่า
มานี่สิมาใกล้ๆ